ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้มัวหมองอย่างเราจะต้องมาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดบ้านให้กับ พึกคฤหาสน์เพลิง โอ้แย่ที่สุดเลย นี่เป็นฉบับจดหมายนะครับฉบับแรกนะครับ ของทานิตนะฮะ เหมือนจะให้มาฆ่าหนอนบอนไส้ที่อยู่บนโต๊ะอาหารข้างบนนะครับ นี่แกแอบแฝงอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วเหรอ นั่งกินข้าวอยู่ตั้งนาน แกเป็นกบฏเหรอ หรือว่าทานิมันไส้ที่แกแอบกินหมูของทานิใช่ไหมทานิเลยให้ฉันมาฆ่า แกแอบกินลูกชิ้นของทานิใช่ไหม เอ้ยยอมแล้ว เดี๋ยวซื้อแต้จิ๋วมาคืนให้ แล้วก็จะ drop นี่นะฮะ ไม้ถูพื้น เฮ้ยไม่ใช่ กงล้อนะครับ กงล้ออะไรสักอย่าง แต่รู้สึกเป็นอาวุธที่ยอดฮิต กงล้อกิขา ฮะ กิชา กิขาอะไรเนี่ย โคตรเท่ฮะเป็นอาวุธยอดฮิตเลยนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังนะ ไว้คลิปไหนดีเจอหัวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยไปสู้มันนะ ผมจะไปสู้กับมังกรดีกว่า ด้วย กงล้อกิขา นี่ ผมคิดว่าทานี้อยากจะให้เรามาเป็น คนรับใช้ ผู้มัวหมองเป็นอาชีพที่ไม่เหมาะสม กับเรานะฮะ นี่เราก็ทำลายบ้านมันซะเลย ถูบ้านใช่ไหมโอ้จะถูให้ทำลายให้หมดเลย ถูบ้าน ถูบ้าน ขัดกวาด ถูบ้าน เงอ เงอ ชีวิตของผู้มัวหมองเปลี่ยนไป โอ้ย เงอถูบ้าน ถูบ้าน เงอ ใครอยากได้อาวุธนี้ก็เข้ามาภูผาเพลิงเลยครับฆ่าไม่ยากนะฮะ อาวุธชิ้นนี้ รับจดหมายระยาแล้วเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาถึงก็คุยคุยคุยปุ๊บ ภารกิจแรกเลยฮะ จัดการแล้วก็ได้อาวุธนี้ไปใช้ยาวๆนะฮะ เปลี่ยนอาชีพเป็นคนถูบ้าน <laughs> เท่ๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ